โย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พบกับผมอีกแล้วนะผาแดงต sur นะครับ สวัสดีครับอากงอาม่าอาอึมอาเสียอาสวยอาลงอาสวยอาลงอาสวยนะครับทุกทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเก้าอี้นะตัวนี้นะครับ เป็นเก้าอี้ gaming gear นะครับ ที่นั่งโคตรจะสบายนะครับ นี่นะครับทุกๆคนให้เห็นชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นลายอะไรรู้หรือเปล่าครับทุกคน ขออนุญาต move กล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ ลายแบบโคตรจะสวยนะครับทุกๆคนนี่นะครับ นี่นะครับ โคตรดีนะครับทุกๆคนบอกเลยนะครับ นี่เลยนะครับยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ ทุกๆคน เป็นเก้าอี้คุณภาพดีจริงๆนะครับ ทุกๆคนนะครับ <laughs> ใครเห็นแล้วต้องอิจฉานะครับ นั่งนุ่มสบายแถมมีที่รองหัวด้วยนะครับ ทุกๆคนเอาไว้สำหรับคนปวดคอเนี่ยครับ มีที่รองหมอนรองกระดูกด้วยนะครับทุกๆคน เหมาะสำหรับพวกคนปวดข้อปวดกระดูกอะไรพวกนี้ สามารถนั่งได้สบายทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่กดติดตามผมมาตลอดนะครับ เราจะมุ่งสู่นะครับ หนึ่งพัน sub นะครับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกๆคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผาแดงต sur ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบนะครับกดไลค์มานะครับ ไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ก็กด dislike มานะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องกดหรอกครับ <laughs> โอเคครับ ไม่งั้นผมลำบากใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ